มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ มาไหนๆเนี่ยฮะคือออกมาหาลุงเดี่ยววะนี่ฮะฮะ โอ้ขึ้นฮอดลุงเดี่ยวบ่ จะไปไกลเด้อลุงป่านเสียไปมกเด้อ ผู้ นะครับ น้องหมาที่นี่กับน้องแมวนี่ก็อยู่กันได้แล้วครับแต่ตัวเล็กยังไม่คุ้นนะครับ ยังไม่คุ้นกันก็เลย ยังไม่กล้าออกมานะครับกลัวพวกนี้นะครับ เห็นแล้วเป็นแปลกๆตาก็เดี๋ยวจะงับเอานะครับ โอ้ อีกแล้วอีกแล้วครับท่าน ถ้าลมแรงมามันก็จะเป็นแบบนี้ เราจะมารีวิวนะครับสวนองุ่นนะครับ ก็เริ่มติดแล้วครับ เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว นะครับนะหลายวันแล้ว แต่ถ้า แบบนี้ก็เริ่ม เนี่ยครับ เริ่มอยู่ได้แล้ว องุ่น สวนองุ่น ผม นี่นะครับนะ อ๋อมาอีกแล้ว อุปกรณ์ถ่ายทำนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะครับนะ ก็จะเป็นองุ่นที่ปลูกไว้นานแล้วเป็นเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ซึ่งก็ ติดนะครับนะ ต้นที่ พระอาจารย์ศรีนะครับ ปลูกก็ ติดนะครับ ติดแล้ว ก็ต้องคอยเบิ่งนะครับว่าเป็นอะไรสิขึ้นบ่หรืออะไร มันเป็นส่วนที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะพวกเราก็ ยังไม่คุ้นชินกับพืชประเภทนี้ เนาะยายเนาะ ถ้าเพิ่นเอาแอปเปิลมาปลูกนี่ก็สิได้ปลูกละ นะครับนะ ยายก็ไปเคาะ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 เบิ่งสิไปเบิ่งเบิ่งมึงเอาเลขนะครับ งวดนี้ผ่านไปงวดหน้าบอกเด้อบอกเด้อเพิ่นว่า หาตัวดีน้ำต้นนั่นองุ่นละ ครับก็เป็น ในส่วนที่ สูญเสียไปก็เอามาซ่อมแซมนะครับนะ ต้นองุ่นฝั่งนี้ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับมารีวิวให้ดูนะครับ ต้นไหนที่ติดนะครับก็ จะดูใบแบบชุ่มชื้นนะครับ ใช้เวลาตั้ง2 อาทิตย์ยังยายนี่ แม่นบ่ ก็น่าจะเริ่มติดแล้วเนาะต้นไหนที่บ่ติดก็คือไปแล้ว แม่นบ่ ต้องสั่งซื้อมาใหม่เนาะ เราจะมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่น้อง มันก็ ลายอยู่ได้ มีต้นมะนาวนะครับต้นมะนาว ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนพี่น้อง ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนแล้วก็ต้นกล้วยกล้วยหยังยายนี่กล้วยหยัง กล้วยน้ำว้าบ่ ขนมบ่ว้าเด้สะ มับแม่นบ่ โอ้อุปกรณ์การถ่ายผมก็ได้ ลมมากับไป ก็จะปลูกแซมต้นกล้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นทฤษฎีใหม่ของเกษตรกรนะครับ เนี่ย นี่ก็ปลูกไปตั้งนานแล้วนะครับ ก็ดูอาการแล้วก็ชุ่มชื้นนะครับก็มียอดถอดยอดถอด กิ่งก้านสาขาขึ้นมา คิดว่ารอดแล้วนะครับ นี่ ชุ่มชื้นแล้วนะครับนะ เป็น ทฤษฎีใหม่ของการทำการเกษตรนะครับ ต้องปลูกต้นกล้วยแล้วก็ ให้ต้นกล้วยนี่ กรองแสงแดด นะครับ โอ้นี่ครับ ตอนนี้ก็สบายแล้วเนี่ยมีก๊อกน้ำ มีก๊อกน้ำนะครับ รดให้ทั่ว นะครับ ตรงนี้พื้นที่นี้ก็จะปลูกนะครับไปกันไปเรื่อยๆ นี่ครับ ก็มีหลายต้นนะครับนะซึ่ง ถ้าโตมานี่ ก็ยังมีอีกยังไม่ได้ปลูก กำลังวางแผนอยู่ว่าจะปลูกตรงไหนดี ยังหาพื้นที่ปลูกอยู่ นะครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์นี้ละ นี่ก็คือสวนทุเรียนนะครับมี FC บางท่านให้รีวิวนะครับ ว่าเป็นยังไง เราก็ ไม่สามารถจะตอบโจทย์ได้ว่าการเจริญเติบโตเป็นแบบไหน แต่ปลูกมาแล้ว 2-3 อาทิตย์ มีใบเขียวชอุ่มแบบนี้มีแทงยอดแทงอะไรก็คิดว่า สบาย รอด รอดรอด นี่ครับ น้ำไหลไฟสะดวกแบบนี้โอ้ยสบายครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะมี 2-3 ต้นนะครับนะซึ่งปลูกไว้นานแล้ว ด้านนี้ก็จะมี3ต้น นะครับ ก็อัปเดตให้ FC ได้ดูสวนองุ่นกับสวนทุเรียนนะครับ ก็หวังว่า พอเจริญเติบโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ต้นกล้วยนี่ก็สวยขึ้นมาแล้วครับเป็นที่บดบังแสงแดด กลั่นกรองแสงแดดนะครับให้ทุเรียน ตามเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับนะ ซึ่งก็ มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่ ครับ ก็มาถ่ายทำให้ FC ได้ดูนะครับนะ อย่างต้นองุ่นต้นทุเรียนนะครับ เป็นอะไร ส่วนคุณยายก็กำลังหา ตัวเด็ดๆในต้นทุเรียนนะครับ <laughs> หมดหนทาง เพราะว่าหลายงวดมานี่ก็ โดนไปไม่ใช่น้อยแม่นบ่ โอ้บ่แม่นเพิ่นหาหวยครับ เพิ่นมาลกหญ้าออกเนาะ มาอัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับว่า เป็นยังไงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม นะครับท่านใดที่ยังไม่กดไลค์ กดติดตามช่องช่างเดี่ยวก็อย่าลืม นะครับช่างเดี่ยว Channel เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ดีๆ สนุกสนุก ไม่ซีเรียส ให้ FC ได้ดูนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ กำลังใจสวัสดีครับโอ้ยไปเลยยายเอ้ยหนัว ชีวิตยูทูบเบอร์ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง สวัสดีครับ